สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขาย 1 รายการนะคะสำหรับวันนี้เป็นโครงรถไถนาเดินตามสยามคูโบต้า NC 131 เกียร์กลางตัวนูนนะคะ คันนี้ลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดินทางมารับสินค้าเองถึงร้านเลยนะคะสำหรับราคาอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ 19,000 บาทสินค้าที่ร้านจะตรวจเช็ค พร้อมทำสีทุกคันนะคะ สนใจโทร 0946022291 นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ลูกค้า ถ้าจะมาดูสินค้าตัวจริง ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จุกตาแน่นอนนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มากๆเลยนะคะ เดินทางมารับสินค้าเองถึงร้านของเราเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ รวมเช็คทำสีแล้ว 19,000 บาทนะคะ NC 131 เกียร์กลางตัวนูนนะคะ ตอนนี้เรายังมีอีก 2 คันนะคะ 2 คันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับล็อตนี้นะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ตามเบอร์ที่แจ้งได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ